คนตื่นธรรม คนตื่นธรรมนะครับคนตื่นธรรมนะ โอ้ดูเด็ดเผ็ดมันทีเดียว นะครับ นะดูเด็ดเผ็ดมันทีเดียวเนี่ย มหากรุงนี่ต้องจำในมหากรุง นะเขาเผยแผ่ธรรมกันอย่างนั้นแล้วฟังโทษผิดวินัยผิดธรรม ผิดวินัย เนี่ยมัน อย่างนั้นอย่างนี้ เลยเขาชี้เลย เขาชี้เลย เรา ในฐานะที่เป็นมหาเนี่ย เป็นมหาปรริญญาเนี่ย เป็นมหาปรริญญานี่เรา แสดงว่าเรายังตามเขาไม่ทัน ในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับเพราะว่า มันคล้ายๆกับว่าทุกวันนี้การเผยแผ่ธรรมนี่ต้องเป็นลักษณะของคอนเทนต์นะ นะครับสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะครับสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะ เดี๋ยวนี้ถ้ามองดีๆแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นปัญหาในการเผยแผ่ธรรมของทาง คณะสงฆ์ไหม นะครับซึ่งตอนนี้มีญาติโยมเขาตื่นตัวตื่นธรรมเขาลุกขึ้นมายับ <laughs> นะครับเอาพระไตรปิฎกมาพูดกันอย่างสนุกสนานทีเดียว นะครับนะเขาเรียกว่าเรียนรู้ไดเรก นะเรียนรู้โดยตรง ไม่ต้องบวชเรียน ไม่ต้องบวชเรียน แต่ว่าอ่านพระไตรปิฎก นะครับแล้วก็เข้าใจเอาเอง นะครับเนี่ยคนตื่นธรรม นะครับคนตื่นธรรมนี่คนหนึ่ง และที่ ฮือฮามากที่สุดนี่ ฮือฮามากที่สุดนี่ คืออะไรมหากรุง ธรรมนาวาถูกต้องเลยครับธรรมนาวาเนี่ยฮือฮากันมากที่สุด นะฮือฮากันมากที่สุดเป็น นะการหยิบยกคำคำเดียวคำนี้ขึ้นมา นะติดหูติดตา กันทีเดียวว่าธรรมนาวา แล้วก็ มีก้อยต่อท้ายอีกคำนะ ไม่ต้องพูดแล้วอาจารย์ ธรรมนาวาก็พอนะ เนี่ย แต่บอกสถานการณ์ให้รู้ สถานการณ์ให้รู้ว่า คนตื่นธรรม นะ นั่นก็นุ่งขาวห่มขาวฟาดเปี้ยงเปี้ยงเลยไม่พอใจเขาก็โถมกว้างเลยโอ้โหเนี่ยเป็นการเผยแผ่ธรรมที่ว่า เนี่ยดูเด็ดเผ็ดมัน นะครับ เนี่ย นี่ก็เป็นอะไรที่ว่า เราในฐานะ เปรียญธรรมสมาคมเนี่ย จะต้องมาขบคิดกันไหม นะฮะจะต้องมาขบคิดจะต้องมาคิด ในเรื่องของการเผยแผ่ธรรม แบบใหม่ อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไหม นะครับเราจะทำอย่างไร นะจะทำอย่างไร และอีกปัญหาหนึ่ง ตอนนี้อีกหนึ่งปัญหาที่เห็นชัดๆเกจิมากเหลือเกิน พระเกจินะพระเกจิอาจารย์นี่เราก็นะอันนี้มีคู่เมืองไทยกันมาอยู่แล้ว นะพระเกจิอาจารย์ นะครับนะ อะไรไม่อะไรหรอกนะครับ ถ้าอายุพรรษา ได้ นะมีการปฏิบัติมีการที่ว่าเห็นผลจริง นะไม่อุปโลกกันขึ้นมานี่มันก็ดีนะเหมือนอย่าง ครูบาอาจารย์นะครับสมัยเก่าๆสมัยก่อนๆนะคนพระจะเป็นเกจิแต่ละองค์ได้เนี่ยโอ้โหต้องเฟ้น ต้องค้นหานะ โอ้ไปเจอท่านอยู่ในป่า เจอท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นั่นอยู่ในป่าในเขา ก็มีเสียงเล่าลือเล่าอ้างกันมา นั่นเป็นอย่างนั้น แต่ทุกวันนี้โอ้โหเห็นแล้วก็ เป็นเรื่องที่เราเนี่ยก็น่าคิดเหมือนกัน นะครับน่าคิดเหมือนกัน นะว่าการ อะไรครับเน้นหนักในเรื่องของวัตถุมงคล อะไรต่างๆอย่างนี้นะมัน มากไปหรือเปล่า นะครับนะ พูดกันง่ายๆเลยก็ เป็นล่ำเป็นสันนะเป็น ในการในจุดตรงนี้ที่ทำกันอย่าง พูดง่ายๆออกหน้าออกตามากมายทีเดียว นะครับนะก็ ฝากให้ทางคณะกรรมการทุกท่านในฐานะที่ วันนี้เป็นวันประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2566 นะครับ เราก็จะได้มีเรื่องที่จะต้องขบคิด ได้ช่วยกันคิดได้ช่วย
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
กันทำ นะครับตอนนี้ประชุมใหญ่เนี่ยก็มี นะ ทางสาขาที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดตรังจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ตั้งขึ้นแล้ว ก็ได้ เดินทาง มาร่วมด้วย นะเดินทางมาร่วมด้วย เอาจุดเสี่ยงออกไปก่อนจุดเสี่ยงออกไปก่อน ขายข้างนอกที่ประชุมไม่ใช่เข้ามาแต่จุดเสี่ยงออกไปก่อนเลยนะ นะครับเพราะว่า ตรงนี้ เราจะได้ เป็นกิจจลักษณะ
เชิญนั่งครับ
นะครับนั่งประชุมอยู่คนมาเดินขายลอตเตอรี่ให้ยังไงก็คนอาจารย์นะใช่ไหมอาจารย์
เชิญนั่งครับผม
ดูแล้วยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์อุทัยบอกจะบอกเลยเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาจะยุ่ง นะครับก็ขออนุญาตนะ ท่านที่มาแล้วครูบาอาจารย์ที่มาแล้วก็ขออนุญาต นะครับช่วงนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก10 กว่านาที นะครับ10 กว่านาทีก็จะได้เข้าสู่ขั้นตอนพิธี การนะในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ของเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีของเรานะครับปีหนึ่งปีละครั้งนะปีหนึ่งก็ปีละครั้งเราก็ได้ มาพบปะกันนะครับนะมาเติมความรักมาเติมความสามัคคี นะครับให้แก่สมาคมนะครับเรา จะได้ร่วมกันทำงานร่วมกันขับเคลื่อน ร่วมกันทำงานร่วมกันขับเคลื่อน ในนามของเปรียญธรรมสมาคมนะครับ คนใดคนหนึ่ง ที่ไปทำงานในนามของเปรียญธรรมสมาคม นะครับทุกคนก็มีส่วนได้ นะมีส่วนได้ ในผลของงานนั้นเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันครับ นะถ้าใครไปทำเสียขึ้นมานะสมาคมก็มีส่วนเสียด้วยเหมือนกัน นะครับมีส่วนเสียด้วยเหมือนกัน นะ ปีหนึ่งเราพบกันครั้งเดียวนี่แม้ว่ามันจะน้อย แต่มันก็เป็นกฎระเบียบนะกฎระเบียบที่เราได้ตั้งเอาไว้ นะครับนะกฎระเบียบที่เราตั้งเอาไว้นะแต่ก็ดีใจครับได้เห็น ครูบาอาจารย์นะครับนะ ได้ พร้อมจิตพร้อมใจกันมา ร่วมประชุม ในวันนี้นะครับนะซึ่งสถานการณ์ ถ้า เรามองดูนะครับนะมองดูสถานการณ์ นะไม่ว่าสถานการณ์ด้านการเมืองนะครับสถานการณ์ด้านคณะสงฆ์นะครับ นะแล้วก็ สถานโดยเฉพาะสถานการณ์ของตัวเราเองต้องดูมากๆสถานการณ์ของตัวเราเอง นะ ก็ยัง ที่ ประชุมกันประจำเดือนในเวลาที่เคยประชุมกันประจำเดือนอะไรต่างๆนี้ก็ยังมีการ ท่านประธานก็ยังมีการพูดถึง อย่างเช่นว่าการสร้าง สำนักงานเปรียญธรรมของเรานะครับ การสร้างสำนักงานการหาพื้นที่ เพื่อสร้างอาคารสำนักงานเปรียญธรรมของเรา เป็นเอกเทศพอเป็นไปได้ไหม พวกเราทุกคนนี่พอจะช่วย นะช่วยกันทำให้เกิดมีได้ไหม นะครับนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะเป็นเรื่องที่น่าคิดนะเป็นเรื่องที่เราก็ลองมาปรึกษา หารือกันนะอะไรที่ช่วยกันได้เราก็จะได้ช่วยกัน นะครับนะเพื่อ ความเจริญนะฮะเพื่อความเจริญเพื่อความเป็นปึกแผ่นและที่สุดแล้วก็คือนะเพื่อความมั่นคงนะของพระศาสนานะครับนะซึ่ง ในส่วนนั้นนะเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการขับเคลื่อนร่วมกันนะครับ ครับเดี๋ยวก็ รอเวลาอีกสักเล็กน้อยนะฮะรอเวลาอีกสักเล็กน้อย นะ บางคนบางท่านนั้นมาตั้งแต่เช้า นะครับมาช่วยกัน ดูแลพื้นที่นะเราก็อยู่ที่ วัดสามพระยาเนี่ยมาตั้งแต่ เริ่ม นะมาตั้งแต่เริ่ม นะครับในความเป็นเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ของเรานะครับ ซึ่งในการจัดการประชุมนั้น นะครับ ในวาระการประชุมนั้น นะครับ ครับ ในวาระการประชุมนะครับก็ผมขออนุญาต เรียนให้ทุกท่านได้ รับทราบ การเป็นเบื้องต้นนะครับในวาระการประชุมนั้น นะ เรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบแถลงกิจการผลงานที่ผ่านมานะครับท่านประพันธ์ว่องไวนายกสมาคม นะถ้า เราอยู่ในกลุ่มไลน์นะ ก็ถือว่าท่านนั้น ทำงาน เพื่อสมาคมอย่างเต็มที่เลยนะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องของ กฎหมาย กฎหมายการช่วยเหลือวัด นะครับในการช่วยเหลือวัดวาที่มีปัญหาด้านกฎหมาย นะครับ ก็ ท่านก็ทำอย่างเต็มที่นะครับนี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ วาระที่สองเราก็จะ รายงานเรื่องบัญชีรายรับรายจ่ายงบดุลประจำปี 2566 นะครับ ในวาระที่ 3 ก็จะเลือกตั้ง เลือกแต่งตั้งผู้ตรวจสอบบัญชีนะประจำปี 2567 นะครับ วาระที่ 4 นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบทะเบียนสมาชิกเปรียญธรรมสมาคมนะเพื่อให้เป็นปัจจุบันนะครับ วาระที่ 5 กำหนดฉลองพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้ เปรียญธรรม 9 ประโยค ครับเชิญคณะกรรมการครับ คณะกรรมการเปรียญธรรมนะที่ท่านใส่ เสื้อเปรียญธรรมเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญครับคณะกรรมการ นะครับแล้วก็สมาชิกนะครับใส่เสื้อสูทเปรียญธรรมเนี่ย มาถ่ายภาพตรงนี้ก่อน ครับมาถ่ายภาพร่วมกันตรงนี้ ขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับเชิญเลยครับ ครับ ป้าบุญสมนะเนี่ยนะครับ ป้าบุญสมคนใจบุญสุนทรทาน มีงานที่ไหนก็ไม่ขาดในเรื่องของบุญเรื่องของกุศลนะครับ
อาจารย์ เดี๋ยวพี่รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวผมจะ
เรียนเชิญนะครับ
นี่นะ
ท่านดร.บำรุงครับเรียนเชิญครับ
กล้องนะพี่
เรียนเชิญครับ
เชิญที่ใส่ชุดสีแดงฮะเดี๋ยว สองตัวนะ สองตัว
อ่ะ
ไม่ต้องซูมนะไม่ต้องซูม
อาจารย์ประดิษฐ์ถอดแมสได้ยัง
ทุกท่าน
อาจารย์เสน่ห์
เดี๋ยวเราภาพ อาจารย์บำรุงครับผม
รอแป๊บหนึ่ง
ท่านเสน่ห์ได้ เชิญ
ดร. ท่านอาจารย์ดร.บำรุง
เอาดิ
ท่านอาจารย์ ครับผม
ไม่มา เหลืออีกคนนึง อาจารย์ อะไร
เอ้ยน้องอาทิตย์กล้องของอาพี่อ่ะอีกกล้องหนึ่งอยู่ไหน
จำนงแล้วเหลืออีกคนนึงเหลืออาจารย์อะไรอาจารย์
ชุดสีแดง
เมื่อกี้ไปเข้า
พี่เล็กมาแล้ว
ไม่เราลองคิดก่อน
ห้องน้ำ
พี่ประทีปพี่ประทีปมาแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ชิดกันเลย
อีกคนวัด ไทยบดีเข้าน้ำเมื่อกี้
อย่างนี้อย่างนี้นะโอเค
ทำเสน่ห์อ่ะ
แล้วผมจะเล็งให้นะอย่างนี้อีกอันนึงนะอย่างนี้นะพอดีเลยนะโอเค เดี๋ยวนะ
พี่การดา
ครับผมทุกคนเลยนะฮะ
มาเร็วพี่การดา
ทุกคนนะ
มาเร็ว
ตอนนั่งนี้จะถ่าย
นั่งเดี๋ยวถ่ายมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
40 คนไหม
พี่กระด้างมา มาทั้งหมด
ตรงนู้นเลย พี่ เอาเต็มซ้ายขวาเลยนะ
โอเคนะ
ขออีกกล้องด้วยครับอีกกล้อง
อีกกล่องอีกกล่อง
อาจารย์ประสานค่ะ
ครับเอานะ
เดี๋ยวขอถ่ายเช็คกล้องก่อนนะ
จะมาถามจะมาถาม
ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ถามว่า
ได้อีกกล่อง
โน่น้อย
เดี๋ยวเดียวก็ได้ส่ง
น้อย อาจารย์เดยุทธด้วยอาจารย์ยุทธเดิน
ผมต้องอยู่ริมเสื้อผมไม่เหมือน
เดี๋ยวจะ
อาจารย์ยุทธด้วย
พี่เล็ก ได้ไปเถอะมาแล้ว
ใช่แล้วก็ พี่โชคพี่โชคทั้งหมดเลยพี่โชคมาด้วย
เอา
เอานี่
ขออนุญาตนะคะผู้หญิง
เดี๋ยว
ผู้หญิงนั่งดีกว่าให้ผู้หญิงนั่ง
ดีด้วยดีด้วยมา
นั่งยืนเข่าดีกว่าได้ไหนว่าสวยนั่งยืนเข่ามา ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไหนจะเรียนด้วย อาจารย์เอ็มสั่ง
จะดีอยู่กลางอยู่กลาง จะดีอยู่กลาง
ถ่ายหน่อยไปแป๊บนึงเดี๋ยวหน่อยขอดู
เอากล่องต้องคิดกันสักหน่อยนะ
เห็นหมดเห็นหมด แต่ว่าตรงนี้มันจะอยู่ในเฟรม
ได้ได้
มีใครมาอีกอ่ะ
ผมกล้องเลยครับผม
ตั้งดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวเอากล้องนี้
อยู่ข้างบน
คนไทยนับหน่อยเด้อ
แป๊บนึงนะคะ อันนี้มันอยู่ใน
อยากเรียนกับเราไหมเป็นมาข้างบนนี่
ระวังน้ำน้ำ
มองไม่เห็นขาครูบา
น้ำ
ลมยังอยู่น่ะสวยงามอาจารย์ลมแบบยังมาหน่อย
ครับผม
ยืนเข่ายืนเข่าสวยยืนเข่าหุ่นดี แป๊บนึงนะ หมดนะ
ศาลานี้พอ
เอานะหนึ่งสองสาม คัดเอา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวขออนุญาตถามคนพี่พลังพี่อะไรพี่อนันต์นะ พี่อาจารย์กินด้วยมาด้วยทั้งหมดเลยครับ
เดี๋ยวมันเลยกล้อง มันจะเลยกล้อง
<laughs>
นี้ไหม
ได้ไหม
เอานะหนึ่ง สองสาม
ผมเนี่ยรักษามา20 กว่าปี
กลับมาห้องทางกรุงเทพด้วยนะ
เจอกันครับผมครับผม
ใจคนนั่งคุกเข่า
ตอนนี้ก็ ถ่ายภาพ กันก่อนเรียบร้อย ครับขออนุญาตนะครับท่านที่ ใส่เสื้อนะเดี๋ยวอยู่ด้านหน้าเลยครับนะเดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่ ขั้นตอนการประชุมนะตามกำหนด กำหนดเอาไว้ นะครับ
ครับผม
อาจารย์ดูสมาชิกก่อนอาจารย์ วันนี้ในวาระการประชุมนั้นมี ทั้งหมด7 วาระด้วยกันนะ7 วาระด้วยกัน ที่เรานั้นจะได้ ประชุมร่วมกันนะครับ ทั้ง7 วาระนะครับ ครับนั่งได้เลยครับผมนั่งได้เลยครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ สมาชิกและคณะกรรมการและก็สมาชิกเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ ได้นั่งประจำที่ นะ นายกนะครับ ป้าบุญสมนะ โน่นเลยครับ อุปนายกท่านที่หนึ่งอุปนายกท่านที่หนึ่งนะ ป้าบุญสมแสงทับสอนอุปนายกท่านที่สองนะรองศาสตราจารย์ดร.อินสา สิริวัลนะฮะ ท่านที่สามท่านอุทัยนะครับ ท่านที่ 3ท่านอุทัยช่วยชูวงนะครับ ครับใครที่มาแล้วไม่ได้ลงทะเบียนก็ขออนุญาตไปลง พิมพ์ชื่อเลยครับนะฮะ ท่านที่สี่ก็ อาจารย์เสมือนขุนสุนทรนะอุปนายกท่านที่สี่ท่านที่ห้าก็ท่านอาจารย์ดร.บำรุงพานุบลท่านที่หกก็ท่านอาจารย์พันเอกเสน่ห์เขียวมณีนะครับ ขออนุญาตเลยนะครับ แล้วก็กรรมการนายทะเบียนนายอาทิตย์รักษากรรมการปฏิคมนางปีดามาเทพปฐม กรรมการและประชาสัมพันธ์นายประดิษฐ์ยาหอม กรรมการและนิเทศสัมพันธ์นายนิเวศวงศ์สุวรรณกรรมการและสาราดำเนินกรนายประยูรศรีราตรี กรรมการและนิติกรนายธีรวัฒน์ชาราวินกรรมการและสารารักษ์นายรัฐพลวงศา กรรมการและสาธารณประโยชน์สมพลสมพ่อ ป้า บุญสมแสงทับสอนนะตอนนี้ก็ไปเป็นอุปนายกคนที่หนึ่งนะฮะ ครับก็ขออนุญาตนะครับ
ยังช่วยประกาศว่า ใครยังไม่ลงทะเบียน ลงทะเบียนไม่ได้นับองค์ประชุมใครไม่ลง
ครับใครยังไม่ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนด้วยนะครับ
ทะเบียนจะ
นะก็ จะได้นับองค์ประชุมนะ
องค์ประชุมครับว่ายังไม่ถึง40ยัง
ต้องรอนะรอก่อนนะ รอให้ครบองค์ประชุมใช่ไหมอาจารย์
เกิน ข้อบังคับเรากำหนดไว้40 คน อย่างน้อย40 คนก็เลยยังแค่31เพราะฉะนั้นยังมีใครไม่ลงทะเบียนอีก2-3 คนนะ
ครับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะไปลงทะเบียนด้วยนะครับนะฮะ มันจะได้ครบตาม ข้อ บังคับ ขององค์ประชุมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับใครที่ยังไม่ลงทะเบียน
ใครยังไม่ลงทะเบียนยังมี
ก็ ขออนุญาตนะครับท่าน ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะที่มาแล้วก็ขออนุญาตไปลงทะเบียนด้วยนะให้ครบตามข้อบังคับนะครับนะท่าน เลขาธิการ สมาคมนะท่านแจ้งมานะครับนะ ถือว่าเป็นการ ประชุมใหญ่นั้นนะฮะต้องให้เป็นไปตาม ข้อบังคับของสมาคมนะครับ ก็ต้องเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบอย่างนี้นะครับนะ ว่า คณะกรรมการหรือว่าสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับนะเราก็ต้องไปหาสมาชิกมาเพิ่ม <laughs> นะหาสมาชิกมาเพิ่ม นะ เพราะว่า นะครับคนเก่าคนแก่บางคนบางท่านก็ มาไม่ไหวแล้วนะอายุ80 กว่าแล้วบางคนบางท่านนะ ขออนุญาตนะครับบางคนบางท่านก็มาไม่ได้เป็นสมาชิกเป็น จะมาร่วมประชุมนี้ถ้าลองว่าลูกหลานไม่พามานี่ ก็ มาไม่ได้ นะครับนะ เพราะฉะนั้นเราถ้าลองว่ามีลูกศิษย์ลูกหา นะคนวัดคนวา นะครับคนที่เคยบวชเรียน ศึกษาลาเพศมาแล้ว นะครับเราก็ เรียนเชิญนะเรียนเชิญ นะครับให้ มาร่วมเป็นสมาชิก เปรียญธรรมสมาคมนะครับเพื่อที่จะได้ ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนานะในส่วนของเปรียญธรรมสมาคมของเรานี้ ร่วมกันนะครับนะ อย่างเช่นดร.ประสาน เนี่ยกมลพุทธนายกเปรียญธรรมสมาคม จากกาฬสินธุ์นะครับ สอบถามนี่เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน นะก็ ไปพักอยู่ที่มจรวังน้อยนะฮะมจรวังน้อย วันนี้ก็ตื่นแต่เช้า ก็เดินทางมาที่ วัดสามพระยา นะครับวัดสามพระยา มาเพื่อ การนี้โดยเฉพาะมาเพื่อประชุม ปรึกษาหารือสวัสดีครับ ท่านอุดมโชคบุตธาคำนะครับนี่ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างนะครับเพราะว่างานรัดตัว งานรัดตัวแต่ก็พอรู้ว่ามีการประชุมนี้ก็ ปลีกนะครับปลีกเวลามานะปลีกเวลามาร่วม ประชุมในวันนี้ด้วยนะครับก็โดยเฉพาะทุกคนแหละครับท่านนะทุกคนนะที่เดินทางมานะครับนะ ก็อยากจะให้ ตระหนักนะครับใน ความสมัครสมานสามัคคี นะครับของ สมาชิกสมาคมเรา นะครับเพื่อ การพัฒนา เพื่อความพัฒนาเพื่อ ความยั่งยืนของสมาคมนะครับสมาคมที่จะอยู่ได้ก็ต้องมีสมาชิกนะครับถ้าขาดสมาชิกไปสมาคมไม่เป็นสมาคมอยู่ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ เราเอาใจใส่นะเอาใจใส่ นะครับถึงเวลาประชุมใหญ่สามัญประจำปีเช่นนี้เนี่ย